ตรงนั้นปัจจัยสำคัญเลยคืออยู่ที่การกินและก็การซ้อมนะเพื่อนๆก็ยึดหลักประมาณนี้นะถ้าเกิดไม่อยากให้มวลกล้ามเพิ่มขึ้นหรือเล็กลงนั่นเอง โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากที่จะมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้น หรือไม่อยากเล็กลงหรือง่ายๆคือเราอยากรักษากล้ามเนื้อหรือหุ่นแบบนี้เนี่ยเอาไว้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงดีนะครับหลายคนเป็นเหมือนกันนะครับสร้างกล้ามมาระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าพอใจกับมวลกล้ามประมาณนี้แล้วไม่อยากตัวใหญ่กว่านี้และไม่อยากเล็กลงกว่านี้เนี่ยเราจะต้องทำกับมันยังไงดีนะครับมาเริ่มที่ข้อแรกเลยนั่นคือเรื่องของการกินนะครับผมไม่ว่าเราจะสร้างกล้ามลดน้ำหนักหรือรักษาเนี่ยเราก็ยังคงต้องกินอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าการกินตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องกินให้มันถูกหลักหรือถูกกับเป้าหมายของเราด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งการกินที่ผมแนะนำเนี่ยอยู่สองแบบด้วยกันหนึ่งคือการกินแบบ calorie deficit calorie deficit ก็คือกินให้น้อยกว่าที่ร่างกายเราใช้ก็คือกินเพื่อลดไขมันนั่นเองนะครับผมแต่เรากิน deficit เนี่ยแค่นิดนึงก็พอประมาณสักหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยแคลอรี่แค่นี้ก็พอเพื่อที่จะหนึ่งคือให้ไขมันเนี่ยมันลดลงไปด้วยสำหรับกรณีของคนที่ยังพอมีไขมันอยู่และอยากให้ไขมันมันลดลงด้วยเราก็จะกินให้น้อยกว่าค่า TDEE นั่นเองนะครับผมการกินน้อยกว่าค่า TDEE เนี่ยมาลดไขมันได้รวมถึงเรายังสามารถที่จะรักษามวลกล้ามได้อีกด้วยนะครับผมเนื่องจากเรากินพลังงานไม่เพียงพอการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นได้ยากนั่นเองนะครับผมมันทำให้กล้ามมันเนี่ยมันมีมวลกล้ามที่เท่าเดิมนั่นเองครับผมส่วนในรูปแบบที่สองคือการกินเท่ากับค่า TDEE หรือกินเท่ากับการเผาผลาญของเรานั่นเองการกินเท่ากับการเผาผลาญของเราเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ไขมันเราลดลงและก็ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยในกรณีของคนที่ฝึกมานานแล้วนะครับผมคนที่เป็นมือใหม่นะผมการกินเท่าค่า ที ดี เนี่ยยังสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้พร้อมกับลดไขมันได้ด้วยแต่คนที่ฝึกมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยการที่จะทำให้สร้างๆและลดพร้อมกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับผมมันจึงทำให้สร้างกล้ามก็ไม่ค่อยได้ลดไขมันก็ลดไม่ได้มันทำให้หุ่นเราเนี่ยมันเป็นปกตินั่นเองถ้าเกิดเรากินเท่ากับค่า TDEE หรือค่าการเผาผลาญของเรานั่นเองนะเพราะงั้นก็เลือกเอาสอง choice นี้ถ้าเกิดมีไขมันอยู่ก็กินเท่า calorie deficit อย่างตัวผมผมกิน deficit ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่ในทุกๆวันนะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่มีไขมันที่ในอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจแล้วไม่ได้อยากลดกว่านี้แล้วก็ไม่อยากให้มันเพิ่มมากกว่านี้เนี่ยก็กินให้เท่าค่า ที ดี หรือเท่าการเผาผลาญของเราเองนะครับกินแบบนี้กล้ามไม่เพิ่มและก็กล้ามไม่ลดลงอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนไปข้อที่สองนั่นก็คือการฝึก weight training อยู่ต่อเนื่องนะผมไม่ว่าเราจะอยากสร้างกล้ามอยากลดไขมันหรือรักษามวลกล้ามเรายังคงต้องฝึก weight training ต่อหรือออกกำลังกายประเภทแรงต้านต่อ weight calisthenics bodyweight อะไรทุกอย่างเราคงยังต้องทำมันต่อไปถ้าเกิดเราไม่ทำมันทำให้มวลกล้ามเราลดลงเนื่องจากว่าตอนที่เราสร้างกล้ามเนี่ยเราได้รับ load ที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อเราหยุดไปเนี่ยร่างกายเราไม่ได้รับ load มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะเก็บมวลกล้ามเอาไว้นะครับมวลกล้ามมันก็จะลดลงลดลงลดลง เรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะงั้นเรายังคงที่จะต้องฝึก weight training ต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นคือเรื่องของ progressive overload สำหรับคนที่ฝึกอยู่ในช่วงของการสร้างกล้ามอย่างเดียวเลยนะครับประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งเนี่ยมันจะเป็นช่วงในการสร้างกล้ามที่ดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดคนที่ฝึกอยู่ในช่วงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมี progressive overload นะครับผมเพราะถ้าเกิดเรามี progressive overload เนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้นะครับผมอย่างเช่นเพิ่มครั้งเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเซตอะไรพวกนี้ให้มากขึ้นเนี่ยกล้ามเราก็จะพัฒนามากขึ้นไปด้วยนะครับผมในช่วง หกถึงสิบห้า ครั้งเพราะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมแต่ในกรณีบางคนเนี่ยที่ต้องการฝึกแบบ strength training strength training ก็คือยกประมาณ หนึ่งถึงห้า ครั้งที่ยกน้ำหนักเยอะๆอย่างเช่น squat bench press deadlift หรือแม้กระทั่งการฝึก pull up แบบถ่วงน้ำหนักหรือวิดพื้นแบบถ่วงน้ำหนักหรือแม้กระทั่ง skill ต่างๆที่ มันค่อนข้างยากอย่างเช่นท่า plank ท่า front lever ท่า handstand push up อะไรพวกนี้ที่มันฝึกแบบ strength training นะครับที่ใช้พละกำลังที่สูงมากๆเนี่ยเราจะฝึกกันแค่ หนึ่งถึงห้า ครั้งนะเพราะงั้นเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นจำนวนครั้งที่ไม่ได้เสริมการสร้างกล้ามเนื้อมากนักนะครับในตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมี progressive overload ได้หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนัก ขึ้นไปได้เพิ่มครั้งขึ้นมาได้บ้างนะครับในการฝึกในช่วงนี้นะครับผมเพราะในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงในการเสริม strength หรือว่าพละกำลังของเรามากกว่าอย่างเช่น squat หนักๆมันก็เพิ่มพละกำลังให้เรามากกว่าแต่มันไม่ได้เพิ่มมวลกล้ามให้เรามากนักนะเพราะว่าการเพิ่มมวลกล้ามเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง หกถึงสิบห้า ครั้งมากกว่านั่นเองนะครับผมกับอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่ฝึกประมาณ สิบห้า ครั้งขึ้นไปหรือว่าฝึกเพื่อความอึดอย่างเช่นวิดพื้นเยอะๆดึงข้อได้เยอะๆฝึกท่านู้นท่านี้ได้นานมากขึ้น sit up เยอะๆอะไรแบบนี้หรือท่าที่เล่นกันจำนวนครั้งสูงๆเนี่ยในส่วนของกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อมากนักแต่มันก็สร้างนะครับผมทั้งกลุ่ม strength และก็กลุ่มความอึดเนี่ยมันก็ยังสร้างแต่ว่ามันสร้างค่อนข้างน้อยมากๆถ้าเทียบกับ หกถึงสิบห้า ครั้งเนี่ยสู้ หกถึงสิบห้า ครั้งไม่ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการฝึกจำนวนครั้งเยอะๆอย่างเช่นเราวิดพื้นกันเยอะๆบางคนฝึกกันจนแบบ สี่สิบห้าสิบ ทีเป็นร้อยทีเนี่ยการวิดพื้นตรงนี้เนี่ยอัตราการสร้างกล้ามคือน้อยมากๆแล้วนะครับผมเพราะงั้นกลุ่มนี้เนี่ยหายห่วงเลยนะครับผมสามารถที่จะฝึกไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมันจะไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อให้เรามากนักแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ฝึกทุกๆแบบมารวมกันนะครับเราต้องทำยังไงดีเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดเราฝึกในบางท่าที่ฝึกประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งเนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มหนักไม่ต้องเพิ่มครั้งแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเซตแล้วก็เล่นให้มันคงที่ไปเลยในช่วง หกถึงสิบห้า ครั้งแล้วในบางท่าที่เราฝึก strength training หนึ่งถึงห้า ครั้งเราสามารถเพิ่มหนัก เพิ่มครั้งขึ้นมาได้นะครับผมในบางท่าที่เราฝึกจำนวนครั้งสูงๆสิบห้า ครั้งขึ้นไป ยี่สิบ ครั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มครั้งขึ้นไปได้เรื่อยๆอีกด้วยและก็ยังสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักเข้ามาได้อีกด้วยนะเพราะว่าในช่วงของการฝึก สิบห้า ครั้งขึ้นไปเนี่ยการเพิ่มน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างน้อยเพราะงั้นมวลกล้ามก็ไม่ได้จะสร้างขึ้นมาได้มากนักนั่นเองก็ฝึกประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นปัจจัยสำคัญเลยคืออยู่ที่การกินแล้วก็การซ้อมนะเพื่อนๆก็ ยึดหลักประมาณนี้ครับถ้าเกิดไม่อยากให้มวลกล้ามเพิ่มขึ้นหรือเล็กลงนั่นเองนะส่วนตัวผมก็ฝึกประมาณนี้ตลอดผมยังมีทั้งฝึก strength training ฝึกในช่วงสร้างกล้ามอยู่แล้วก็ฝึกในช่วงความอึดอยู่ในทุกๆช่วงด้วยนะครับในการฝึกปัจจุบันนี้กล้ามเนื้อผมก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมีแต่ทำให้ไขมันผมลดลงเนื่องจากผมกินเท่ากับ calorie deficit หรือว่ากินน้อยกว่าค่า ที ดี ประมาณ สองถึงสามร้อย แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับหุ่นมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมวลกล้ามก็อย่างเท่าเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์และเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย